ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมาอยู่กันในช่อง 035 Love NB ค่ะ01อีกเช่นเคยนะคะ โอเค เราก็ จะมา เดินเล่นในแมปนี้เนาะโอเคเราก็จะแต่งตัวเป็นพี่น้ำชาแต่ว่า เรา ไม่มี Robux พอที่จะซื้อ ผมแล้วก็ซื้อชุดหรืออะไรอย่างอื่นนะเพราะว่า Robux ของเราทุกคนจำได้ใช่ไหมเราโดนแฮ็ก ง่ายๆคือ เราโดนแฮ็กนะคะทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอปรับปรุงก่อนแป๊บนึง โอเคค่ะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงเราไหมคะถ้าได้ยินเสียงเราก็บอกด้วยนะคะ โอเค อยากนั่งชิงช้าแต่นั่งไม่ได้ <laughs> ขอดูร้านก่อนแป๊บนึง ร้านไม่ใช่แนวตั้งนะ แนวตั้งจริงๆด้วย ดูแป๊บนึง โอ้โหเหรียญเยอะเลย Oh no ทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ย แพงทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย <laughs> เอ้ย ให้ออกไปหน่อยสิ ไม่นะจะบ้าตายแล้ว ไม่นะทำไมหน้าจอดำอ่ะ ทุกคน โอเคทุกคนคะถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงเราก็คอมเมนต์บอกในใต้คลิปเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนดูนะคะไปดูที่ใต้คลิปได้เลย โอเค มีคนไทยด้วย แป๊บหนึ่งนะทุกคนโอเคค่ะทุกคนเราก็จะมา ไปที่โรงเรียนกันเลยนะคะโอเค <coughs> เราจะพยายามพูดเสียงดังๆให้ทุกคนได้ยินนะคะ เฮ้ย โอเค คืออะไรอะ ฮะมันคืออะไรอ่ะทุกคน ฮะ คือยัง ทะลุเข้าไปเลย เดี๋ยวดูสิ หนึ่งนะคะ ช่องโพก Channel ทักมานะคะ อุ้ย ติดบักแป๊บนะคะทุก เคทุกคน เราขอสักล็อกเก็ตหนึ่งก็แล้วกัน โอเคทุกคนก็จะมาดูกันว่าล็อกเก็ตนี้มันอะไรล็อกเกอร์นี้มันมีอะไรบ้าง ฮะ มันคืออะไรเนี่ย คืออะไรมันมาจากห้องไหน และเพื่อน และพี่น้อง <laughs> นี่มัน อ๋อ ที่ให้หยิบถาด แป๊บหนึ่งนะ ขอนั่นดูก่อน อ๋อ เวลานั่งถาดก็จะมาอยู่ตรงนี้ ตักดูดิ อันนี้คืออะไร ไปนั่งเลย เร็ว นั่งกินเถอะ ยำยำยำ เปิดเสียงเอฟเฟกต์ดู ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น <laughs> โอเค ล็อกเกอร์ เขาบอกให้ไปที่ล็อกเกอร์เหรอ หรือเปล่า ไปที่ไหน ล็อกเกอร์นะ ไปที่ล็อกเกอร์นะ ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ข้าพเจ้าอยู่ไหน อยู่ไหน เอ้ย เรียนตรงไหนเนี่ย งงไปหมดแล้ว โอเคทุกคน เอา เสียงอะไรมันแลดูแหลกนะเนี่ยแมป อ๋อ อย่าแหลกสิเจีย อย่าแหลก สวัสดี ใช่คนไทยหรือเปล่า ไม่รู้ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ ไปเดินเที่ยวดีกว่า ไหนล้างมือดิล้างมือล้างมือ <laughs> โอ้โห อันนี้มัน <laughs> อะไรสักหนาเนี่ย เสียงติงตองยังไงก็ไม่รู้เด้ ปิดเสียงก็แล้วกัน คือห้องเอียง เราต้องไปฝั่งโน้นหรือเปล่า รับเพื่อนนะ ตอนนี้เพื่อน180กว่าคนเนาะ โอเค ออกไปนอกโรงเรียนดีกว่านะเจ๊ะ ตึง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  โอเค Are you ready? <laughs> โอ้โห เสียงอาจจะเบาไปหน่อยนะ เพราะไม่ค่อยอยากพูดเสียงดังเท่าไหร่ โอเค จุดเปลี่ยนอยู่ไหนอะเนี่ย โอเคค่ะทุกคน แล้วคนเขาไอ้อันนี้เป็น อะไรของคนนี้เนี่ย เอ้ย หัวหมู ข้าจะกินเจ้า นำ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  เฮ้ย อะไรเนี่ย คนนี้มันตามตื้ออะไรอยู่ได้เนี่ย โอ้โห โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียง โอ้ย วันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย